24 เมษายน 2568 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ จะพาท่านมาอัปเดตทุเรียนต้นนี้ซึ่งเป็นพันธุ์หมอนทองอายุก็เดือนหน้าก็ครบ 2 ปีแล้วนะครับ ที่เราทำการปลูกและทำการ แต่งกิ่งตั้งแต่อายุเขา 1 ปีเป็นต้นมา ปีกว่าๆเราทำการแต่งกิ่ง ซึ่งการแต่งกิ่งของทุเรียนต้นนี้เราดำเนินการแต่งกิ่งบ่อยมากนะครับ และเราพยายามที่จะแต่งกิ่งให้ได้ตามแนวคิดของเราก็คือ เราจะพยายามแต่งกิ่งให้ได้เป็นชั้น คือชั้นแรกนี่คือชั้นต่ำต่อมาเราพยายามให้ตรงกลางนี้ว่าง แล้วก็เมื่อว่างเสร็จแล้วก็มาให้มีกิ่งอีกหนึ่งชั้น แล้วก็ว่างแล้วก็ปล่อยให้เป็นกิ่งอีกหนึ่งชั้น เราจะดำเนินการแบบนี้ สำหรับต้นนี้เราดำเนินการมาเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะทำการศึกษาเปรียบเทียบดูว่าผลการกระทำอย่างที่เราว่ามานั้น จะเกิดผลดีต่อ การ ที่กิ่งต่างๆ เขาจะอวบจะอ้วนขึ้นหรือไม่ มาณวันนี้ถือว่า จากการที่เราสังเกตโดยรอบทิศทุกมิตินั้น เริ่มมีความ เห็นด้วยแล้วนะครับ ว่าการที่เราแต่งกิ่งอย่างสม่ำเสมอ โดยไว้กิ่งประธานให้มันมีความเหมาะสมในแต่ละช่วงแต่ละอายุนั้น มันจะทำให้ลักษณะของกิ่งที่เหลือนั้นอวบขึ้นลำต้นของเขานั้นก็อวบขึ้น ในขณะเดียวกัน ก็มีการตัดยอด ซึ่งทุเรียนต้นนี้มีการตัดยอดโดยบังเอิญคำว่าตัดยอดโดยบังเอิญนั่นก็คือในช่วงฤดูฝนที่ผ่านมา มีแมงมะลีเขามากัดยอด เมื่อเขากัดยอดก็เท่ากับว่าเขาตัดยอดให้เรา มันมีผลดีอย่างไรบ้างในกรณีที่ทุเรียนอายุเกือบ2 ปีแล้วมีการตัดยอด สิ่งที่ตามมานั่นก็คือจะทำให้ระบบการเจริญเติบโตของกิ่งประธานและของลำต้นอวบดีขึ้น ส่วนการดูแลทุเรียนต้นนี้นะครับ เราก็ดูแลด้วยน้ำหมัก ขี้วัวซึ่งอยู่ตรงนั้นนะครับ ถังนั้นคือถังน้ำหมักขี้วัวที่เราทำการหมักไว้ตั้งแต่วันที่เริ่มปลูก มาดูเลยครับ นี่คือถังหมักขี้วัวนะครับ ผสมกับน้ำหมักปลาในอัตรา1 ต่อ 1 ที่เราทำการหมักทิ้งไว้โดยใช้จุลินทรีย์เป็นตัวย่อย และเราก็เอาน้ำหมักตัวนี้แหละมารดกับทุเรียนต้นนี้ เท่านี้เองนะครับ เพื่อที่จะเป็นการทดลองว่าการที่เราจะดูแลทุเรียนด้วยน้ำหมักเพียวๆล้วนๆแต่ว่าน้ำหมักของเรามันมีสัดส่วนการผสมหลายอย่างเข้าไป มีขี้วัว มีน้ำหมักปลาแล้วก็น้ำหมักผลไม้รวมทั้งจุลินทรีย์ต่างๆเอาใส่ไว้ในถังนั้นแล้วก็ใส่กากน้ำตาลเราก็ใช้น้ำหมักตรงนั้นแหละมารดทุเรียนต้นนี้เรื่อยมานับตั้งแต่วันที่เราปลูกมาถึงขณะนี้ครบ2ปีอันนี้เราก็พอที่จะได้คำตอบว่าสิ่งที่เราทำโดยการดูแลแบบ เฉพาะทางในแนวเกษตรอินทรีย์มาถึงวันนี้การแตกยอดแตกอะไรการเจริญเติบโตของเขา เป็นไปตามปกติในขณะเดียวกันด้านล่างนั้นเราก็ไม่ลืมเรื่องของการใส่ปุ๋ยหมักเป็นประจำนะครับโอเคครับคลิปนี้เจอกันเท่านี้สวัสดีครับ